ป๋อกับพี่จ้านใครชอบใครก่อน แน่นอนว่าน้องชายเริ่มรู้สึกดีกับพี่ก่อนนะคะ เพราะว่าการแสดงออกของน้องชายชัดเจนมาก และแน่นอนว่าใครจะไม่รู้ว่ามีคนชอบตัวเอง พอพี่รู้ว่าน้องรู้สึกดีกับตัวเองเนี่ย พี่ก็หว่านเสน่ห์น้องเยอะขึ้น อย่างเช่น ส่งยิ้มหวานให้บ่อยๆ ขอให้น้องสอนเต้น สอนภาษาเกาหลีบ้างแหละ เด็กก็เลยหลงแล้วก็คลั่งรักอย่างที่เราเห็นนะคะ แต่เราก็ไม่เข้าใจพี่เหมือนกันว่า พอพี่ทำให้น้องรักแล้วเนี่ยทำไมพี่ต้องสับสนทำไมคิดว่าตัวเองเป็นเว่ยอิงที่รักหลานจ้าน แล้วต้องไปญี่ปุ่นเพื่ออยู่กับตัวเองสักพัก ถ้าน้องไม่เป็นคนที่หนักแน่น และดื้อรั้น แล้วยอมปล่อยพี่ไปง่าย ๆ มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ดีที่น้องชายเป็นคนที่ทำตามหัวใจตัวเอง พยายามหาทางติดต่อพี่จนได้ และทั้งคู่ก็ปรับจูนกันมาเรื่อยๆ อย่างเช่น แม้ว่าน้องชายจะเป็นคนขี้หึง แต่ก็ต้องเพลาลง เพราะพี่เป็นคนที่มีคนเข้าหามาก